สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thunderbike นะครับ วันนี้นะครับ พี่ตีก็จะพามารีวิว Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า ABS นะครับ สองพันสิบสาม คันนี้กัน รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่ อ่ะ มาเลยครับผม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรแท้นะครับ นะ กระจกไฟแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี นะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ นี่ฮะ จาก BIKERS นี่ครับ รถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ สติกเกอร์ warning อยู่ครบ นี่ครับ เบาะนั่งนะครับ มาพร้อมกับครอบเบาะหลังนะครับ นี่ฮะ รถคันนี้ถูก wrap สติกเกอร์นะครับ นี่ครับ สติกเกอร์คลาวนะครับ Monster เจ็ดเก้าห้า แปะ ชิวหน้าเดิมๆนะครับ โคมไฟหน้าเดิมนะครับ ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ และคันนี้ล้อหน้าหลังนะครับ แต่งจาก Monster พันร้อยนะครับ จานเบรกด้านหน้าเต็มๆครับ แทบไม่สึกเลยนะฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย หน้าเครื่องแห้งสวยครับ ไม่มีรั่วซึมนะฮะ กาดท่อครับ คาร์บอนแท้ แข้งเครื่องฝั่งขวาครับ เดิมๆครับ ไม่มีรอยล้มครับ ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่ง Termignoni นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน นี่นะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับจาก อาร์ แอนด์ จี นี่ครับ ยางเนี่ยครับ ล้อหลังขนาด หก นิ้วครับ กับยางครับ อ้วนๆ เต็มๆนะฮะ สำหรับคันนี้ นี่ฮะ โซ่สเตอร์เดิมๆครับ สวิงอาร์มเดิมสวย แข้งเครื่องฝั่งซ้ายเดิมๆ ไม่มีรอยล้มเลยนะครับ สต็อปเปอร์เดิมๆ ซ้ายขวาไม่มีแตกหัก หน้าเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรั่วซึมครับ กระบอกโช้คล่าง อ่า กระบอกโช้คหน้าครับ ถูก wrap มาสีทองนะฮะ นี่กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวย จานเบรกหน้าฝั่งซ้ายแทบไม่สึกครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส รถคันนี้ครับ พี่ตีเนี่ยเปิดราคาไว้อยู่เพียงนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน สำหรับท่านใดที่สนใจครับ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำกับทุกท่านอยู่นะครับ นะฮะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะ หรือว่าต้องการจะติดตามรถเข้าใหม่จากทางร้าน Thunderbike ของเรา พี่ตีขอฝากผู้กดติดตาม ฝากกด Subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ